นี่ เพื่ออะ เบิ่งรูปนี่เพิ่น โอ้
งามหลาย ไปเลยไป
อ้าว ของพ่ออภิชาหายไปไสล่ะ
อย่าไปแย่แสงอย่าไป
อันนั้นไฟสาย
เพิ่นกลับดี
อ้าวเชื่อม อ้าวขึ้นมาแล้ว ยิงไป ติด
งามมากของสัญญาเห็นเงาคือกันคุณอ่ะป้าดแสง
อ้าว นี่นะครับก็คือการเปิดแสงสตาร์ลิงนะครับ5เสาสตาร์ลิงนะครับ ขึ้นไปสู่ดวงจันทร์นะครับแสงเงินแสงทองนะครับบรรจุเข้ากับดวงจันทร์นะฮะแล้วก็สู่พื้นฐานธรณี ดูนะครับแสงจันทร์เนี่ย แสงสีทองนะครับ ต้นแรกก็คือ นี่นะครับสีทอง สีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะฮะ ดู ดวงจิตดวงธรรมนะครับที่โยกไปโยกมาเนี่ยครับของแต่ละคนนะครับ ดูนะครับ ดูดวงจันทร์นะครับแสงสว่างทาง โลกนะครับ โลกมนุษย์ก็คือ นี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการเปิดนะครับการเปิดแสงหรือว่าการรับแสงนะครับทุกคนต้องจิตใจ ที่ใส บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับแสงมันก็จะเกิดแบบนี้นะครับดูนะครับเนี่ยฮะการปรับแสงแต่ละครั้งแต่ละครั้ง สมาธิของเรามันก็จะเกิด เหมือนกับที่แสงไฟในตัวเราเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ จะดวงใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าเอาเข้ามาใกล้ๆจะดวงใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่นะฮะ แสงพิทยะ หรือว่าแสงสว่างทางโลกนะครับ ถ้ามันอยู่ในจิตมันก็จะเป็นพลังจิตนะฮะถ้ามันอยู่ข้างนอกกายมันก็จะเป็นแสงสว่างส่องไปได้ทุกที่ ทุกที่ของโลกนะครับ ก็คือแสง แห่งจตุธาตุหรือแสงแห่งบ่อกเกิดของมนุษย์นั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะปิดแสงให้ดูนะครับนี่ นะคนที่หนึ่งก็คือเสาสีเหลืองนี่นะครับ นี่ประสานกับสีเหลืองนะครับ ประสานกับ แสงทองแสงธรรมนะครับ ก็หมายถึง ผู้รู้ธรรมนะครับ ชื่อว่าคุณัญญาแปลว่าผู้รู้ธรรม คนที่สองนะครับ แสงมณีครับเป็นอัญมณีของโลก ส่องได้ทั่วโลกนะครับ ก็คืออัญมณีก็คือแสงสติปัญญา คนเราเกิดมาต้องมีอัญมณีเพื่อคุ้มครอง นี่นะครับ แต่เรายังไม่ใช่ธาตุอัญมณีนะ แสงที่สามนะครับ เกศนันนะครับ เขาเรียกว่าไปตรงไหนก็เลือดเตรียมทั้งหมดนะครับ คือเท่ากันทั้งหมดทั่วโลกทั่วโลกาไม่มีใครสูงใครต่ำ เท่ากันหมดนะครับ เขาเรียกว่าเกตให้ราบไปเลยนะครับ เสาที่สี่นะครับ
ธัญภา
เสาที่สี่นะครับ
ธัญภา
ธัญภานี่หมายถึงเขาเรียกว่า สมบัติโลกนะครับ ก็คือผู้ดูแลโลกหรือว่าผู้ดูแล พันธุ์พืชต่างๆนะครับ ของโลกนะครับ ก็คือธัญภานะครับ เป็นผู้นำพาเอาธาตุต่างๆทั้งหมดก็คือ7ธาตุเพื่อเข้าสู่กายสังขารหยาบของมนุษย์นั่นเองนะครับ อันที่5นะครับ ก็คือเสาที่5นี้ครับดูนะครับ เชื่อมต่อระหว่างดวงจันทร์ฟิปนี่นะฮะ เนี่ย ลงมาสู่เสาที่5ก็คืออวิชชา ทุกๆอย่างก็จะต้องเที่ยงธรรมนะครับ ถ้าไม่เที่ยงธรรมนี่ผู้ทำก็ทำไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าไปเบียดเบียนชาวโลกก็คือเป็นอะก็คืออวิชชาต่างๆนะครับ ถ้าเป็นวิชาหรือว่าวิชานี่ก็คือวิทยาที่ว่าวิทยาศาสตร์ หรือว่าวิชาเพื่อสร้างอ้าง ความถูกต้องก็คือเที่ยงขันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผสมผสานกันเข้าระหว่าง5เสาสตาร์ลิงนะครับ ผู้เปิดโลกเปิดธรรมนะครับ เปิดตาทิพย์หูทิพย์ให้กับชาวโลกนะครับ ตอนนี้เรามีหูทิพย์ตาทิพย์เป็น สื่อสัญญาณทางหยาบอยู่นะครับ แต่ถ้าหูทิพย์ตาทิพย์ ที่มันเป็นสื่อสัญญาณทางละเอียดนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าแสง เสียงของพระบารมีนั่นเองนะครับ ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ เสียงนี้ ถ้าใครมีหูทิพย์ก็จะเป็นญาณอย่างรู้ขับเคลื่อนออกจากคำว่าทุกข์ให้เป็นคำว่าสุขนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งมาให้ชมกัน แป๊บ ย่อโลกลงไปอีกหน่อย ถ่ายภาพนิ่ง ชึบ แสงสตาร์ลิงก์เชื่อมต่อดวงจันทร์ เข้ามาใกล้ๆ แวบ โอเค เสาสตาร์ลิงก์ 6 นาทีพอดีนะครับ นี่นะครับ ดวงจันทร์ แล้วก็เสาสตาร์ลิงก์จะเป็นคู่ขนาน นี่โลกนะครับ ทั้งห้ามนุษย์โลกนะครับ ผู้พิทักษ์โลกก็คือผู้พิทักษ์โลก ผู้พิทักษ์ธรรมนะ ครบแสงอัญมณีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรม สาธุ สาธุ